โอ้โห แมวอะไรนะ จอมยุทธเด้เนี่ย ดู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  โอ้
ยังไม่ใช่
6 เดือน แมว6 เดือน
เซอร์เซอร์
อุ๊ฟว้า
กินเฉาก๊วยกันอย่างนี้นะแต่ก่อน
ยังเล็กอ่ะเดี๋ยวนี้แก่แล้วเฉาก๊วย
นั่ง
เออ
เฉาก๊วยอยู่ไหนวะเฉาก๊วย วนเร็ว
ลงมา
มันจะใหญ่อีกนะเนี่ยดูตีน
อุ คนไม่อยู่อะลงมาแล้ว อันนี้ลูกตัวไหนอะ
ตัวที่เอาไปให้คนอื่นแล้ว
ตัวที่เขาเอามาฝากกันเหรอ
ดำอ่ะ
ใช่ไอ้ตังเป็นตัวผู้
อือหือ
เดี๋ยวจะใหญ่อีกนะดูตีนมันเด็กตีนใหญ่
อืม
แม่
เอ้ยยาย
ทรงใหญ่
จะใหญ่กว่าชานม
มันครึ่งบวกชานมป่ะเนี่ยลูกชานมป่ะ
ไม่
อุ๊บ
ลูกในชาไทยกับโอเลี้ยง
อืม แล้วเป็นสีทองมาจากไหนอะพ่อแม่ไม่มีสีนี้
แม่มันสามสี
แม่มีแม่
อ่า
แม่มีสามสีแม่
แม่สีผสม
อืม
แล้วก็เลยฉันอยากได้แมวส้มพอดีเลย
มันคลอดตอนไปไทยแม่
มันเกิดฉันเลย
เอะ กำลังดื้อกี่เดือนแล้วนะ
6 เดือน
6 เดือน
กำลังมึนเลย
อืม
แกล้งเพื่อนแกล้งพี่ ขู่จะกล้วย
อืมเฉาก๊วยดูเงียบๆไปเลยอะ
ชานมมันตีไง
อืม
ชานมมันกัด